กาแฟตอนเช้า โอ้ ร้อนๆโคตรลงคอเลย ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดตาลสุวรรณนะครับก็จริงๆเราตื่นแต่เช้าแล้วแหละนะแต่เรามาร่วมพิธีบวงสรวงนะครับเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะฮะมาร่วมพิธีก็เสร็จประมาณเที่ยงๆนะครับตอนนี้ก็คือเราจะพาเที่ยวเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับเรียกว่า รวมพญานาคทั้ง4ตระกูลไว้ได้สวยงามแล้วก็หาชมได้ยากที่เป็นวิหารหรืออุโบสถแบบนี้นะครับสวยงามมากดีไซน์ได้สวยงามนะครับแล้วก็จะมีองค์ปู่พญานาคราชอยู่ประจำนะฮะ ประตูทั้ง4ด้านของพระอุโบสถนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆครับก็คือถ้ามาพิษณุโลกนะครับอยู่ไม่ไกลนะอยู่ในอำเภอเมืองถ้าจากตัวเมืองมาถ้าเราพักในโรงแรมเนี่ยจริงๆเราขับรถประมาณ15นาทีนะฮะประมาณนี้ก็จะถึงวัดนี้แล้วซึ่งสวยมากทุกคนคือถ่ายมุมนี้ก็สวยมุมนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะครับ ตัวอุโบสถเนี่ยจะทำไว้เป็นสีเหลืองทองโอ้โหเรืองแสงสวยมากทุกคนถ้าโดนแดดนี่คือแบบสวยมากๆนะครับแล้วก็จะมีองค์ปู่นะฮะแต่ละพระองค์พระนามนะครับก็จะอยู่ตามมุมของพระอุโบสถนี่นะครับตรงนี้มาขอพรได้ทุกคนก็สำหรับใครที่จะมาวันนี้มาไม่ยากครับทุกคนทางก็นะครับสะดวกนะฮะมาได้เลย นี่เดี๋ยวเราออกไป ด้านหลังก่อนนะจริงๆเราจะพาเข้าไปข้างในแหละเดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังก่อนนะครับตรงนี้จะ เป็นองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะครับเป็นสีดำม่วงสวยมากส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นองค์เพชรพัฒนาคราชนะครับมาขอพรได้นะตรงนี้นะ ดูฮะ สีทองสวยมากๆนะครับ นี่พามาดู นี่ พญาเพชรพัฒนคราชก็จะเป็นสีรุ้งนะครับพญาเพชรพัฒนคราชจะเป็นสีรุ้ง นะฮะม้วนกลับไปนะเป็นองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณตรงนี้นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณจะอยู่ตรงนี้ บริเวณวัดกว้างนะครับ สามารถขอพรได้ทุกจุดเลยนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปสวยทุกจุดทุกคนครับ อยากให้มานะฮะอยากให้มา เดี๋ยวเราวนไปด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในพระอุโบสถนี้กันนะครับ สวยมากทุกคน องค์ปู่แม่ย่านะครับสวยมากๆ อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จดีนะถ้าเสร็จนี่คือสวยสวยมากนะครับ นี่ก็มาเที่ยวได้แล้วสวยงามครับเนี่ยฮะจะเป็นสีเหลืองทองแบบ อาคารใหญ่มากๆเลย ตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับของพระอุโบสถนะของวัดตาลสุวรรณนะครับนี่นะถ้าเกิดว่าเราเดินมาด้านหน้าอุโบสถเนี่ยด้านข้างนะครับเรามาถ่ายรูปตรงนี้จะสวยมากๆครับเห็นไหมสวยไหม โอ้ถ้าเกิดว่าได้มุมนี้นะครับสวยมากๆมากราบองค์พระพุทธรูปนะครับมากราบพญานาคราชเนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ก็ยังสวยอีกด้วยนะครับและนี่ก็คือนะวัดตาลสุวรรณนั่นเองนะครับตรงนี้จะมีองค์ปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์พญามุจลินนาคราชนะครับนะองค์สีทองกับสีเขียวสวยงามมากๆด้านหน้าก็สวยแล้วนะข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตามดูไปดูกัน นะสวยแล้วก็กว้างมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกันครับทุกคนครับในพระอุโบสถเย็นแล้วก็ ทำเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับด้านใน หลวงพ่อองค์ดำนะฮะด้านในนี้เรามากราบหลวงพ่อองค์ดำกันนะครับ ข้างในสวยมากครับ มากราบขอพรด้านในแล้วก็นะในวัดเนี่ยเขาก็ยังมีอีกหลายจุดเลยที่เราจะต้องไปนะฮะแต่ว่าอันนี้เรื่องหลักๆเด่นๆที่แบบว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็นพระอุโบสถหลังนี้นะครับมากราบขอพรหลวงพ่อองค์ดำนะแล้วก็ขอพรองค์พญานาคทุกๆตระกูลเลยครับผม ข้างในเย็นนะข้างนอกร้อนนะเข้ามาก็ไม่ร้อนแล้วนะครับไปกราบพระกันครับ